ชมผลงานการพยายามหลุมครับผมนี่ครับเบิ่งครับผมปลางามๆนะครับผม ปลากำลังลงหลุมเลยครับนี่ครับ ปลาดุกปลาคอนะครับผมปลาดุกก็มีแต่ใส่งามๆเลยครับผม ปลาคอก็งามนะครับมีแต่ใส่ปนนะครับผม พ่อปนเลยนะครับเบิ่งเด้อปลาคอกับตัวใหญ่ นะครับเบิ่งนะครับหมานนะครับมันนี่หมานนะครับ เบิ่งครับ เนี่ยตัวงามๆ นะครับ นี่ครับดินอยู่นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับผมสิพยายามอีกนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับ ปลากำลังลงหลุมครับผมหน้าหนาวนะครับ ปลาเริ่มคอนแล้วนะครับนี่ นี่ครับผม เดี๋ยวก็ไปจับปลาคอนนะครับ